มาพี่น้องมากิน
เขามาที่ใต้นะผมนั่น
วันนี้ ซุ่มแซวพี่น้อง
มันเดินผ่านเงินเกม
วันอาทิตย์พี่น้องเออวันนี้
เขามาปะไหนไปนี่
วันนี้พาไปเบิ่งใกล้ๆพี่น้อง มีหยังแน่
คอยว่าโอ้จะเขายอมเรา
เออ
ต้ม
เพิ่นเว้ามากมาก
ต้มแซ่บ
มากกันอยู่ในถ้ำ
พี่น้องโอ
แต่คุยกันมาแล้วข่อยงานน้ำกลแล้วมาหากันเลยตัว
้ยซอยจุ
เขาบอกมาแล้ว
ไอ้ไปด้วย
อืม
ฮะ รักของเขาแหล้ว
อันนี้ผู้จัดการเราคือเก่า
แรก
ผู้จัดการเรา
เขาบอกว่าไปจอดไปเห็นเลย ตอนที่ตั้ง
เดี๋ยวเบิ่งลูก
ผู้จัดการเราตัวนี้
มันย่อ
อันนี้อันนี้อันนี้
อันนี้ลูกบ้านอันนี้ <laughs> ลูกบ้านนี่
เฮ็ดด้วยตัวนี้
ลูกบ้านมานี่
อันนี้พยาบาลบ่
แม่บ้าน แม่บ้านสดโอ้เดี๋ยวคมๆพี่น้องเอ้ยมานี่ มามาพี่น้องมาแซ่บๆเหมือนกัน อันนี้เป็นเซฟ
รถรถรถ
ไอ้งานทานอบตเนี่ย
เซฟ
ไอ้ทานอบตเนี่ย
ก็เห็นอย่างนี้
อ่า
ฮะ
นี่เห็นนั่น
เป็นยัง
เครื่องวะ
มาแซ่บๆกันพี่น้องหลายคน
เรียงไปทั้งหลาย
จับตาคุณระว่างเพนเอาพักทุ่มไว้ให้เอาพักทุ่มไว้เรื่องอะไรที่เมื่อกลัวให้เนี่ยโต
ธรรมดา
อืม
เยี่ยม
จะใส่คุณแล้วลงเป้าไปเอาลงเป้าปีไก่ใส่คนพิษเลยโยมเอ้ย
โอ้ย
ผมว่าสองโลแล้ว
ตัวไหนตัวไหน เอฟ ซี บ้างนะ ไปซีบ้างนะ
ต้นหอมต้นหอมโอ้โหโอ้ตายเลยต้นหอมใช่ไหม
ต้นหอมมาเดี๋ยวต้นหอมไว้ทีหลังมือใหม่ก่อน
นี่ต้นหอมไม่ได้นี่
อืมมือใหม่ก่อน
มันผิดอ่ะ
เอา เอาบอกน้ำมันที่ล่ะ เอาเลยนะ
โอ้ย
เสีย
สุดยอด
หูจักเลยหูจักเลย
จัดเลยจัดเลย วันไหนกูให้อีกห้าคนโอ้มีบริการกูให้อีก
แดงสนามนอกโอ้
โอ้ดอก
ยตาย
แซ่บบ่แซ่บก็เบิ่งกันพี่น้องโอ้โหนี่แต่ละคนสด โอ้วันนี้ก็
นอกละ แดงสนามนอกละ
อันนี้ผู้จัดการเขาก็ยังบ่ทันคอร์ดเด้อที่ว่า เอฟ ซี ที่ว่าคอมเมนต์มากกันเลย เอฟ ซี ที่คอมเมนต์มากกับผู้จัดการเขายังบ่ทันคอร์ด
เป่า
เดือนหน้า
ผู้ใดเนาะ
เดี๋ยวนายยังคนนี้อีก
อืม
ตายแล้วตายแล้วมึงยัง น็อกแล้ว มาเล่นน้ำเงินแดงไม่หรอจะตายคนแรก
มาพี่น้องมามากินน้ำแซ่บๆกันเนี่ย
น็อกน็อกแล้วมวยโดนมันชนะน็อกไม่แห้งอยู่
อืม นี่เป็นคอนเทนเนอร์
ฮะเด็กเขาจับเพลแล้ว
เจียวขมๆ
เตะ
ยึดให้พัฒนา
ตะกาได้ยินไหม
ผัก
น็อกแล้วสี่ร้อย ต้องเรียนเข้าแล้ว ได้แค่เสียว
ผู้ใดบ่กินดิบก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อ
โอเคเลยแล้วเจ้าแล้ว
<laughs> มีแต่สายดิบเด้อเนี่ยจัดให้สายดิบเต็มๆมื้อนี้
โบกไวๆเลย
จัดจัดให้สายดิบโดยเฉพาะมื้อนี้เนาะ จัดให้สายดิบโดยเฉพาะเด้อมื้อนี้เด้อ
ไปบอกกินนี่ก็ไปกินทุกหมดแล้ว
จบมาเบิ่ง
เบิ่งแว่นเวิร์ดแว่นอะไรยัง
เบอร์จะบาท
โอเคพี่น้องโอเคสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่บ๊ายบาย
ตายเฮิงก็ได้นะโอ้เห่าเลย
เอาตาหำ